สมเด็จพระนเรศวร
ที่นี่ทรงม้านะครับที่สุพรรณทรงช้าง
อ๋อ
ยุทธหัตถีอันนี้ทรงม้า
เขาไม่จัดงานไหมที่เนี่ยไม่น่าจะมีจัดงานนะอ๋อ
อย่างนะครับ ข้างหน้าก็คือพระมาราเบี่ยงนะครับก่อนทำยุทธหัตถี
ไหนอ่ะ
ที่นี่ไงหมวกไงพระมาราก็คือหมวกใช่
อ๋อนี่นะหมวกใช่ไหมอ่าฮะ
ที่มังสำเกตฟันง้าวเข้ามาแล้วโดนหมวก บินไปเขาเรียกพระมาราเบี่ยง
มีสี่อย่างใช่ไหม
นี่แล้วก็พระแสงง้าว นะประกาศเอกราชนะเขาเรียกอะไรใช่ไหม
พระแสงดาบ
ที่ พระแสงง้าวเรียกง้าว
อ่าฮะ
พระแสงง้าวประกาศเอกราชนี่ พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง ตอนหนีจากพม่า
โอเควันนี้เรามีไกด์พานำเที่ยวนะครับท่านผู้ชม
พระแสงดาบคาบค่ายตอนเข้าไปปล้นค่ายพม่า
<laughs> อ่า
สี่อย่างของพระนเรศวรที่ มีชื่อเสียง
ดีเนาะให้ขับรถดูแบบนี้ได้เลย
เราก็จะชนคนไหว้กัน แต่ยังไม่ล้ม
เจดี อันเนี้ยคือเจดีที่
นะ เจดีย์ภูเขาทอง
ดั้งเดิมไหม
ดั้งเดิมดิเพราะว่าเป็นงาน ย่อมุมไม้12 แต่เพราะ
ย่ออะไรนะ
ย่อมุมไม้12ก็คือฝั่งอะจะย่ออยู่3มุมเห็นปะฝั่งละ3 4ฝั่งก็คือเป็น12เขาเรียกว่าย่อมุมไม้12ทองที่รัชกาลที่4จำลองเป็น วัดสะเกต ในปัจจุบันภูเขาทองกรุงเทพ แต่ว่าฐานไม่ได้ทำมาแบบนี้ ฐานก็เป็นดินถมขึ้นไป
อืม อันนี้คือเจดีดั้งเดิมเลยใช่ไหมไม่ใช่
เจดีย์ ใช่ใช่ดั้งเดิมแต่มาปรับปรุงตอนรัชกาลที่4ไง
อ๋อ
ก็มีการชำรุดทรุดโทรมแต่รัชกาลที่4ปรับปรุงให้เจดีย์สมบูรณ์ขึ้น
ปรับปรุงให้สมบูรณ์ขึ้น
วิหารเดิมแล้วก็ทำหลังคาครอบ
อันเนี้ยนี่นะวิหารเดิมเหรอ
เป็นโบสถ์เดิม
นี่อันนี้เดิมเนี่ยย่อมาที่ฝั่งเดิมเดิมเลยใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ฉาบปูนช่วยไงหรือว่าฉาบปูนไหม เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระคือเป็นดี โอ้ยจะดีสูงมาก
โอ้โห แล้วคือเราขึ้นไปข้างบนได้
ได้แล้วเข้าไป
นี่คือเราต้องไปไหว้พระข้างบนนู้นใช่ไหม
ในเจดีย์จะมีพระอยู่
อันนี้เป็นของเดิมหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นเดิมๆเลย
โอ้
วิหารแกบ พระโดนตัดไปพระมันจะเป็นศิลา
อะไรนะ
พระ ประหลัดทางด้านใน โบราณจริงๆใช้ไม้รองนี่ก็ทำสมมุติขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ก่อข้างบนต่อ
อือฮะ
ก็ ถ้า เนี่ยเป็นวัดหลวง วัดหลวงเนี่ย มันมีประตูทางเข้าอยู่3ประตู ประตูกลางเนี่ยจริงๆใช้เฉพาะพระมหากษัตริย์และพระบรมสานุวงศ์ คนธรรมดาใช้ประตูข้างนอกประตูริม
ตูข้าง
ประตูข้าง
ซ้ายขวา อืม
เสา โบสถ์เก่า
เดิมมีอยู่กี่เสาเนี่ย
เขาก็จะยกขึ้นไม่สูงขนาดนี้
ก็ต้องตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะ
เนี่ยนั่นคือแนวเก่ามัน
เออ พระกำลัง
นี่ของเก่า ของเก่าเขาจะมีลวดลายมากกว่านี้เดี๋ยวพาไปดูของเก่าจริงๆที่วัดส้ม
วัดอะไรนะวัดส้ม
วัดส้มวัดส้ม นั่นน่ะคือเจดีย์ที่เก่าแล้วก็แบบ ไม่ได้ถูกทำลาย
โอ้สมัยก่อนนี่ เขาใช้อะไรในการเชื่อมอันนี้เนาะ
เขาใช้เพราะว่าเป็นเปลือกหอยเผา มันก็จะเหนียวเป็นปูน
อ๋อ
จริงๆอ่ะถ้าเป็นโบราณจริงๆอ่ะเขาจะเรียงเฉยๆนะ เขามาเชื่อมเฉพาะภายนอกด้านในเขาจะเรียงทับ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 กันไว้
อ๋อ แล้วก็เหมือนเอาไอ้นั้นมา
เพราะว่าปูนมันหายาก
อ่า
โชว์เก่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นเจดีย์นี้กัน
ครับ เจดีย์ภูเขาทอง ย่อมุมไม้12
เจดีย์ ภูเขาทอง ย่อมุมไม้12ถูกป่ะ ย่อมุมไม้ 12
คือเขาชื่อว่าเจดีย์ภูเขาทองแต่ว่าศิลปะคือ
ย่อมุม
ศิลปะอยุธยา
เข้อควรปฏิบัติในการชม ไม่มีห้ามถ่ายภาพนะ
อยุธยา
ห้ามขีดเขียน ห้ามนั่ง ห้ามสูบบุหรี่ โอ้โห กี่ครั้งครับ
นะไป
นับนะ
11ไหม อันนี้เขาให้เดินได้ไหมรอบๆอ่ะได้แต่เราต้องเดินขึ้นข้างบน ข้างๆข้างหน้าอ๋ออ๋อที่มีบันไดแค่สามด้านเพราะด้านหน้าเนี่ยแต่ใช้สำหรับพวกคนชั้นสูงที่ขี่ช้างมาจะเป็นเกยรอรับที่ด้านหน้าพอขึ้นจากช้างก็ขึ้นเกยแล้วก็เดินขึ้นเจดีย์เลยแต่ไม่มีบันไดแบบนี้ที่ด้านหน้า สมัยที่มาทัศนศึกษาที่ขึ้นไม่ได้ ทำไมอ่ะที่ความสูง ไม่แต่สูงจริงเนี่ย โอ้ลืมนับขั้นแล้วอ่ะ มันมีรอบเลยอ่ะ มีเข้าไปข้างใน เข้าไป
วิวบนนะครับเราก็จะเห็น เจดีย์สำคัญสำคัญอยู่ 2-3 จุด
ไหนบ้าง
ไปทางนู้น จะเห็นยอดพระปรางของวัด
นู่นอะนะนู่นที่เป็นหนึ่งสอง
ซ้ายมือเดี๋ยวกัน ตามนิ้วพี่เห็นไหม
อ่ะฮะ
ยอดพระปราง
โอ้โห ไม่
ของวัดราชบูรณะ ถัดมาเป็นยอดพระปรางของ วัดพุทธไทยสวรรค์ถัดมาจะเป็นเจดีย์สีทอง เจดีย์ศรีสุริโยไทย ถัดมาตรงนู้น จะเป็นโบสถ์คริสต์ สุเหร่านี้ไม่ต้องพูดถึง <laughs> เลยไปนู่น
<laughs>
พระปรางวัดชัยวัฒนาราม
อันนี้คือสุเหร่าอะ
นี่เนี่ยสุเหร่าเนี่ย
ที่เป็นสองอันคู่กันนะ
นั่นน่ะสุเหร่า
สุเหร่าคืออะไรอะ
สุเหร่าก็คือ วัดของพวกอิสลามไงสุเหร่า
อ๋อ
คืออยุธยาเนี่ย รัชกาลที่ 4กลัวเป็นเมืองร้าง
โง่ โง่ขึ้นมาทันทีเลยคุณผู้ชม
รัชกาลที่ 4กลัวเป็นเมืองร้างก็เลยไปต้อนพวกมาลายูเนี่ยขึ้นมาอยู่
อ่า
อยุธยาเลยมีอิสลามเยอะมาก เพราะว่าพวกมาลายูเนี่ยมาจับจองที่ อยู่ เพราะท่าการร้องอ่ะมีแต่อิสลามรอบวัดไปหมด พระปรางนี่คือวัดวรเชษฐ์นี่พระปรางนี่วัดวรเชษฐ์
นู่นนะ
นี่ไปเห็นพระปรางนู้นน่ะคือนั่นน่ะ
นู่นนะ
วัดวรเชษฐ์เป็นวัดร้าง เดี๋ยวรอบเจดีย์ครับ ฝั่งนี้วัดสำคัญก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ข้างในทั้งหมดใช่ไหม นี่คือ เดินลงได้ใช่ไหม
แล้วเราลงข้าง นี่ดูเจดีย์
โอ้ลมเย็นมากอ่ะ
ยังต่อ
โอ้เพราะว่าคือ
เลย
ตรงเนี้ยนะ
ให้คนที่มาที่ขึ้นช้างมาเนี่ย ขึ้นได้เลย
อ๋อก็คือช้างมาเทียบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้น
แล้วก็เดินขึ้นมา
อ๋อส่วนบันไดที่อยู่ข้างๆก็คือมีตรงข้างหลัง
นี่ข้าง
ข้างๆแล้วก็ตรงนู้น
ที่เป็นบันได
อ๋อ
ลงถึงชั้นล่างได้
โอเค
รู้จักเกยไหมครับ
นะ
เกยก็คือที่ขึ้นช้างเราก็ปิดไม่ให้เข้า
ครับ
ธรรมดาเข้าได้
ข้างในก็จะเป็น
เข้าไปใช่เข้าไปถึงกลางเจดีย์เลย เขาปิดแล้วไม่ให้เข้า
อ๋อ
ไม่ได้มานานมาก
เหนื่อยมากคุณผู้ชม เราลงข้างหน้าเลยหรือว่าเราไปลงทางนู้น ข้างๆ
แต่ฝั่งที่เราขึ้นมาเมื่อกี้มีเกยไหม คือได้เกย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า 10 3 สมัยก่อนเนี่ยจะแข่งตัวเดินไม่ได้หรอก มีแค่สูงไง ลุงโจ มันแข่งตัวเดินได้เล็ก เนี่ยรถก็มีนี่ไง
ทางลงของขี้ข้า ลงบันได
9 8 ขั้นนะคะ 80 ขั้น
Kick.